สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
สิทำงานบ้านนั่นปิดเด้อ
เย็นมาฮอดพี่ล่ะ
อันลุงเสือแล้วว่าเราสิเปิดแอร์ทุบบันไดแล้วว่า
ผมบ่ปิดก็เบิดคืนอยู่นี่แหล้วบ่จักปิดเด้
แล้วว่าเราสิเปิดแอร์ทุบบันไดได้แล้วว่า
เอาปิดไว้ได้มือได้แล้วว่าบอก คันอันบ่ปิดแล้วบ่จักปิดได้มันสิเปิดเบิดคืนอยู่นี่ได้แล้วอ่ะ
พูนน่ะ
ปิดเสียเด้อ
กระปุ่มแดงๆมันเด้มีรีโมทอยู่
อืม
กีฬา
เราบ่รู้สิเฮ็ดจังใดได้แล้วว่ะ
สวิตช์มันต้องกีฬา
ไผอีโพนะ
บ่ลุงเสือได้แล้วว่ะ
บ่ จะมันฝึกคักเนาะ
อืม
นะ
แต่ว่าปิดเสียได้คันบ่ปิดแล้วบ่ฮู้จักแล้วเบิดคืนอยู่นี่ได้แล้วว่ะ
อืม
พอปีนี้หมดเสร็จปุ๊บเขาก็เอา
กีฬาขาไว้ยังแม่นอยู่ละ
มีรีโมทอยู่
ลุงเสือสิเหมามันแล้วเลยบ่มัน
อ๋อปีนึงยังบ่เข้าไปใกล้เลย
เหมามันแล้วเลยบ่บันได
โอ้ยบ่แล้วมันทุบยาก
ฮะ
มันทุบยากมันแข็ง
มันแข็งเนาะ
อืม
ต้องเอาใส่อันนั้นเจาะ
มันทุบบ่อยากออกได้ปูนน่ะมันแข็งคัก
เอาปิดไว้บัด ในแอร์ไหม้แล้วปู สร้างมาติดให้เรียบร้อย
ลองแล้วบ่ โอ้บามืดลองก่อนหมู่เลยพี่น้องเย็นช่วยๆเพิ่นว่า
เย็นช่วยๆวันนี้เย็นมาหอดทีเลย
โอ้ย บ่เย็นเฮ็ดแนวใดเนาะ โอ้ยอันนี้
อืมเดี๋ยวทำมันเรียบร้อยเลยมือเลย
อืม
ก่อนกลับ
เฮ็ดของมันสนิทมันก็เย็นตลอด แอร์ก็บ่ได้ทำงานหนัก
เออ มีปองออกมันก็
ถ้าห้องมันบ่เย็นปุ๊บแอร์มันจะบ่ตัดคอมมันจะทำงานอยู่ตลอด
เบาๆแล้ว
บ่
อื้ออื้ออยู่หั่นละ
ถ้ามันถ้ามันได้อุณหภูมิมันปุ๊บข้างหลังคอมแอร์มันจะตัดมันจะหยุดทำงาน
โอ้สิลุยงานต่อบ่
เออเฮ็ดจังหน่อยวะ
เนี่ย
ต้องเอารีโมทไปมาไกลๆมัน
ว่าสิขึ้นไปยองยานางให้บ่แม่นตัวนี้
ฮะ
นึกว่าสิขึ้นไปยองยานางให้บ่แม่นตัวนี้ล่ะ
ไหวคือว่าน้ำจะนั่งขวดก็มีอยู่บ่วะ
ขวดโคกน้อยๆนึงสิไปพ่อเก่ง
โอ้ใส่สองสามใบมันก็แหล่แล้ว
เฮ็ดเวียกจักหน่อยก่อน
น้ำขี้มือเหรอ
เฮ็ดเวียกจักหน่อยก่อนบ่
น้ำขี้มือเหรอ
มันบ่แม่นอัน ขวดใหญ่เนาะมันบ่แม่นหมก แกงเปลือง
ไปมืดเฮาก็กลับนา
ลุงเสือจะลุยต่อแล้ว
ไปแล้ววันนี้ก็
ย่าก็จะเดินทางกลับนะคะ มาเบิดมือหอดคำเลยมือหนึ่ง ว่าสิไปเก็บผักก็บ่ได้ไป คำก่อน
มีกลางบ่ได้แล้ว
เพื่อสร้างเพิ่นสิเฮ็ดแล้ว
เอาเมื่อ แก๊สคือบ่ติด
ฮะ
แก๊สคือบ่ติดว่ะ
เดี๋ยว
เอา
แป๊บนึงเดี๋ยวต่อไหม ตรงใจขวางนั่งอยู่
เหลือบันไดอยู่สองขั้นพี่น้อง แต่ว่ามันต้องเจาะมันแข็ง ปูนมันแข็งคัก ยังจะไปเจาะพื้นเห็นยังอีกบัดนี้
นี่ดิ ที่สาบไปก็บกแคบออก มันแยกตายเลย
อืม แยกตายแล้วท่าน
ตูดว่าง ฮะ
เป็นจุดสว่าง ไฟมันหอดไฟมา
โอ้ยหมดเบียดนะ
เอาไฟมามาเลย
ต้องสนหืม เอา
ตัวคุณไหม
ไฟ
แอร์ก็คือติดอยู่จันไฟก็คือมาอยู่ เป็นน้ำสายไฟตัวนี้ละอันเดียว
โอ้ ตักก็หวง เอาติดเลย เอาก็ติดเลย เอาไป นี่แหละที่ถูตรงนี้แหละ
ไฟเขาบ่เฮ็ดงานเนาะ
ประมาณ
เราก็ถอดปลั๊ก
โอ้ สร้างเอ๋ย
มันอาจจะหลุดน้ำมันมากหลุด อ่าเดี๋ยวเลยมาเห็น
ฮะ โอ้เจาะ ดินอยู่นี่ว่าแม่นเครื่องรถหมดแล้วเนาะ แกไปถมข้างครัวก็จนเต็มเบิดแล้ว เย็นสวยๆแล้ว ได้เวลาค่ำแล้วนะคะป้าสาก็จะไปหาผักแกงหน่อไม้ก่อนนะคะ <laughs> มันยังมาเฮ็ดสว่านให้ลุงเสืออยู่หันสว่านบ่ติด
มามากิน
ฮันเดติดแล้ว
บอก เขาจะมายืนท่ามันคือไม่มาจะเออสนอก
<laughs> อยากเมื่อบ่ได้เมื่อจักเทื่อเลยติฮันเด
ทำแล้ว
คุ้มมันเฮ็ดสว่านให้กันยันบ่ติดเด้เมื่อกี้นี่
ผู้ละโหวันกันที่เรา
เออ
เอาที่หัวขวาแล้วมันไปแล้วลูกชายมันมืด
ลูกชายเพิ่นพาเลาะตีจนค่ำจนมืดสิว่าล่ะ
ตามมืด ห่างเลย บ่ได้จ้อย
อืม
มีเป็นจ้อย
ค่ำแล้วมันว่า
เออเจอเอาในห้องมันเบิดก่อน
อืม ตักขี้ดินออกก่อนแล้ว
อืม
อ้าวสร้างก็งงแล้วบาดนี้
ทุกคอยอ่ะแต่แต่วานคอยบันไดเฮินคอยแต่เก่าเขาสูงเนาะ
อืม
ตากินใจไปเจอ
น้อยเพื่อสิเต็ม
เจอละเต็ม
เพราะว่ามันเครื่องรถพู้นแหล้วนี่
เออ
เบิ่งเราแกไปถมข้างครัวจนเต็มเบิดแล้ว
เออ อันนี้ก็ที่ดินทั้งเบิร์ด
อืม
ปลั๊กเสีย
ดินผสมหิน
ฮะ
ปลั๊กมันเสีย
เอา
ตามไม่เสีย
อุ้ยปลั๊กตัวนี้ตั้งแต่สมัยอยู่กกอกพุ่นเนาะ สายไฟตัวนี้วะ
เออ
เราเปลี่ยนใหม่แล้ว
หื
ต้องมีสาย
มัน รอบคุณคุณกัน
เราเปลี่ยนใหม่เลย
หัก มันหมุนแห้งเนาะ
อืม
ดอกตะวันปุ๊บ ลงหน้ากันตรงก็
มีไฟอยู่บ่
ปลั๊กนู่นดี
อืม
มันมีสายขาดอยู่แถวนี้แหละ
เอาเรื่องมันสี่หมื่น
สายมันขาดสายมันขาดทำไม
เนี่ย
ที่แถวนี้แหละคิดว่านะ
เออ
มาจังตัดต่อไหม
ไม่ได้เลย ไม่เป็นแล้ว
บ่มี
อืมบ่มีเลยโอ้ยถ้าไฟถ้าไฟห้องอะไรแดงๆบ่
มันดี
นี่เด้
นี่มันขาดที่นี่
อืม
เออ
อืมมิดจีรี
นี่ดิ
โอ้อันนี้ยามไฟบ่
ไปตัดต่อไว้
อืม
อืม
มันขาดอยู่
เออ
เป็นหมองอยู่
มันล่างไปเสาเนาะ
อืมบ่มา
อ่า
มันมันสายมันปีนดิ มา อืมบ่ได้เหยียบปลั๊ก
จะได้ยังไง
อืมมาแล้ว เปลี่ยน ขายเนี่ย ก็ตัด ก็ต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปหาผักแกงหน่อไม้ก่อนบ่านี้